ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับส่ง เอฟ ซี เข้าพักผ่อนเข้านอน ในค่ำคืนนี้ด้วยเหรียญสำคัญมากๆเหรียญนี้นะครับผมจะบอกว่าเป็นเหรียญขององค์บุรพาจารย์ จังหวัดนครราชสีมาที่นามของท่านนั้นไพเราะและเป็นมงคลมากๆนะคือนั่นคือเหรียญหลวงพ่อดีนะครับวัดหนองจอกนะครับ ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองนครราชสีมาเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญสำคัญมากๆเพราะเป็นเหรียญที่นิยมมากๆนะครับเป็นเหรียญรุ่นเทียนระเบิดนะครับปี สามสิบหก ซึ่งด้านหน้าเหรียญนี้ประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อดีวัดหนองจอกจังหวัดนครราชสีมานะครับ ชัดเจนคมชัดและเข้มขลังครึ่งองค์นะครับครึ่งองค์แสดงข้อความหลวงพ่อดีวัดหนองจอกนครราชสีมานะครับเป็นเหรียญรูปไข่ขนาดเล็กมีห่วงเปิดด้านบนพลิกไปให้ชมด้านหลัง ปรากฏเป็นเสาเสมาธรรมจักรอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็มีอักขระยันต์อยู่ด้านบนสามอักขระยันต์ด้านล่าง มีอักขระยันต์ปรากฏอยู่อีก นะครับสองอักขระยันต์ด้านข้างและมีอักขระยันต์รวมๆอยู่ หนึ่งแถวและจะได้ข้อความพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกเหรียญหลวงพ่อดีนี้นิยม